หากคุณชอบเรื่องผี เราคือเพื่อนกัน ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ เรื่องของผี Ghost Story ก่อนจะรับชมรับฟัง ผมขอคนละหนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ ขอบคุณครับ เรื่อง ตำนานปอบดงมะผี ในหมู่บ้านที่ตั้งอยู่กลางหุบเขา ซึ่งถูกล้อมรอบด้วยป่าไม้หนาทึบ และแม่น้ำที่ไหลเอ่ย หมู่บ้านนี้มีชื่อว่า บ้านดงมะผี ชื่อนี้เกิดจากตำนานผีปอบที่ถูกเล่าขานกันมานานหลายชั่วอายุคน ทุกคนรู้ว่าผีปอบเป็นวิญญาณที่มีพลังอันน่ากลัว มักจะออกมาอาละวาดยามค่ำคืนเพื่อสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คน ตำนานเริ่มต้นขึ้นในช่วงฤดูหนาวที่อากาศเย็นยะเยือก เมื่อปีก่อนๆ มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นในหมู่บ้าน สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านเริ่มหายไปทีละตัว ทั้งวัว ควาย และไก่ไม่มีเหลือ คนในหมู่บ้านเชื่อว่าเป็นฝีมือของผีปอบที่อาศัยอยู่ในป่าทึบ ยายคำเป็นหญิงชราคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในกระท่อมไม้เก่าข้างลำธาร เธอเป็นคนเงียบขรึมไม่ค่อยสุงสิงกับใครในหมู่บ้าน ชาวบ้านเริ่มสงสัยว่ายายคำอาจจะเป็นผีปอบแปลงกายมา เนื่องจากพวกเขาเห็นเธอเดินเข้าป่าบ่อยครั้งในเวลากลางคืน มีอยู่คืนหนึ่ง มีเด็กหนุ่มชื่อหนุ่มเมือง เขาเป็นคนกล้าหาญและไม่เชื่อในเรื่องผีปอบ เขาตัดสินใจที่จะหาความจริง เขาแอบตามยายคำเข้าไปในป่า หนุ่มเมืองพบว่า ยายคำกำลังทำพิธีบางอย่างกลางป่า มีแสงเทียนลุกสว่างและกลิ่นสมุนไพรหอมอ่อน ทันใดนั้น ยายคำหันมามองตรงไปที่หนุ่มเมือง ราวกับว่าเธอรู้ว่ามีคนแอบดูอยู่ หนุ่มเมืองตกใจและหลบอยู่หลังต้นไม้ เขาได้ยินเสียงยายคำพูดเบาๆว่า อย่ากลัวไปเลย หนุ่มเมือง ข้าไม่ใช่ศัตรู หนุ่มเมืองลังเลอยู่สักครู่ก่อนที่จะปรากฏตัวต่อหน้ายายคำ ยายคำยิ้มอย่างดีใจ และบอกไปว่า เธอนั้นไม่ใช่ผีปอบ แต่เป็นผู้พิทักษ์ป่าที่คอยปกป้องหมู่บ้านจากวิญญาณร้าย เธออธิบายว่าปอบที่แท้จริงเป็นวิญญาณที่ถูกปลุกขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจ จากการกระทำที่ไม่เคารพธรรมชาติของคนในหมู่บ้าน หนุ่มเมืองรู้สึกละอายใจที่เคยสงสัยในตัวยายคำ เขาตัดสินใจที่จะช่วยยายคำในการปัดเป่าวิญญาณร้าย เขากลับไปเล่าเรื่องนี้ให้ชาวบ้านฟัง แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะเชื่อเขา บางคนยังคงหวาดกลัวและไม่กล้าเข้าไปในป่า หลายวันผ่านไป หนุ่มเมืองและยายคำได้ทำพิธีบวงสรวง เพื่อขอขมาต่อวิญญาณในป่า พวกเขาใช้สมุนไพรและของบูชาที่เก็บได้จากธรรมชาติ ในคืนนั้น หมู่บ้านกลับมาเงียบสงบอีกครั้ง ไม่มีสัตว์เลี้ยงหายไป และไม่มีเสียงหวีดหวิวจากป่า แต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงแค่นั้น วันหนึ่ง มีกลุ่มนักท่องเที่ยวจากเมืองใหญ่มาที่หมู่บ้าน พวกเขามาเพราะได้ยินเกี่ยวกับเรื่องผีปอบ และอยากพิสูจน์ความจริง หนึ่งในนั้นเป็นนักวิทยาศาสตร์ชื่อดัง ชื่อว่าด็อกเตอร์เกรียง เขาเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเพียงความเชื่อ และไม่มีสิ่งเหนือธรรมชาติอยู่จริง ด็อกเตอร์เกรียงนำอุปกรณ์ที่ล้ำสมัยไปสำรวจในป่าและบันทึกข้อมูลต่างๆ อย่างละเอียด ในระหว่างการสำรวจ เขาพบกับหนุ่มเมืองและยายคำ ทั้งสามคนได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ด็อกเตอร์เกรียงประหลาดใจที่พบว่าสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นเรื่องเหลวไหล กลับมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่อธิบายไม่ได้ ยามค่ำคืน ด็อกเตอร์เกรียงได้ยินเสียงแปลกๆ ที่ทำให้เขารู้สึกหวาดกลัว เขาตัดสินใจที่จะบันทึกเสียงเหล่านั้น แต่ทันใดนั้น เขาเห็นเงาของบางสิ่งบางอย่าง ที่ดูคล้ายกับคน แต่มันเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วในป่าทึบ ด็อกเตอร์เกรียงพยายามไล่ตามเงานั้น แต่กลับหลงทาง ยายคำและหนุ่มเมืองรู้ว่า ด็อกเตอร์เกรียงกำลังตกอยู่ในอันตราย พวกเขารีบออกตามหา และพบว่าเขาหลงอยู่กลางป่า ยายคำใช้สมุนไพรและมนต์คาถา เพื่อปลอบโยนวิญญาณในป่า และพาด็อกเตอร์เกรียงกลับสู่หมู่บ้านอย่างปลอดภัย ด็อกเตอร์เกรียงได้เรียนรู้ว่าไม่ใช่ทุกอย่างจะสามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ เขาเริ่มเข้าใจถึงความสำคัญของการเคารพธรรมชาติ และความเชื่อของชาวบ้าน หลังจากเหตุการณ์นั้น ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวได้เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ และปกป้องป่าจากการทำลาย ทุกคนในหมู่บ้านรวมตัวกันเพื่อสร้างความเข้มแข็ง และสืบทอดตำนานเกี่ยวกับผีปอบ เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจว่า ความกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรานั้น บางครั้งอาจเกิดจากการไม่เข้าใจธรรมชาติ และสิ่งที่เราไม่สามารถอธิบายได้ หากคุณชอบเรื่องนี้ ผมขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า กับเรื่องของผี Ghost Story สวัสดีครับ